สวัสดีครับผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับ วันนี้มีแบตสำรองมาแนะนำกันนะครับ ตัวนี้ก็ มาจากแบรนด์ eloop นะครับ ความจุ หมื่น มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่สำรองราคาประหยัดมากนะครับ ของทาง eloop นะ เข้าใจว่า เป็นแบตเตอรี่สำรองรุ่นใหม่นะครับ เพิ่งออกมาเองแล้วก็น่าจะออกมาทำตลาดแบบราคาถูกนะครับ เพื่อไปสู้กับพวก Remax หรือ Hoco นะครับ หมื่น แอมป์ที่ขายดีอยู่ก่อนนะครับ ร้านผมนี่ขายไปหลายพันลูกแล้วนะฮะ พวกแบบแบตหมื่นแอมป์ราคาประมาณ สามร้อย กว่าบาทเนี่ย นะครับ ก็ มันจะเป็นแบตสำรองแบบที่ไม่ได้มีระบบอะไรซับซ้อนเลยนะครับจะ output สอง แอมป์ธรรมดานะครับ แต่ว่ารอบนี้ eloop เขาก็ทำมาแล้ว ก็รอบ รุ่นนี้นะครับมาในชื่อรุ่น eloop นะครับ รุ่น อี สามสิบสาม นะครับ มาด้วยกัน สอง สีนะครับ มาตรฐาน เดี๋ยวเรามาดูกล่องกันก่อนนะ ก็กล่องนะครับก็จะเป็น สอง สีตามอย่างเงี้ยแหละนะครับ ว่าดูเอาตามหน้ากล่องได้เลยชอบสีขาวสีดำแล้วแต่เลยนะครับเขาเขียนว่า เป็น power bank นะครับ หมื่น มิลลิแอมป์ไม่มีสเปคอะไรทั้งสิ้นนะครับ มีแค่นี้เลยนะครับ กล่องก็เรียบๆนะ มีบอกชื่อรุ่นอยู่ด้านข้างมาตรฐานนะครับ แล้วก็ มีบอกสีอยู่ตรงนี้ ซึ่งเราดูหน้ากล่องเอาก็ได้ ด้านนี้ก็เขียนเหมือนกัน อี สามสิบสาม นะครับ สเปคนี่ง่ายๆเลย มาดูกันนะครับ เขาบอกว่า เป็น dual output นะครับ อันนี้คือสเปคพื้นฐานนะ คือมีช่อง ยู เอส บี A สอง ช่องนะครับ แล้วก็มีช่อง Type C หนึ่ง ช่อง แต่ช่อง Type C ในตัวนี้นะครับ เน้นย้ำไว้เลยนะครับ มันเอาไว้แค่ชาร์จตัวมันเท่านั้นนะ ไม่สามารถจ่ายไฟออกได้นะครับสำหรับช่อง Type C ในรุ่นนี้นะ ก็คือ เวลาจะชาร์จตัวแบตเตอรี่เนี่ย ชาร์จได้ด้วยสาย Type C หรือว่าสาย Micro ยู เอส บี นะครับ จะไม่มี output ที่ช่อง Type C นะครับ มีแต่ Input นะครับ แล้วก็ในส่วนของการช่องที่จ่ายไฟออกจะใช้ช่อง ยู เอส บี A นะ ก็สเปคคร่าวๆก็ตามนี้นะครับ ชื่อรุ่น อี สามสิบสาม นะครับ น้ำหนัก สองร้อยยี่สิบสอง กรัม หรือประมาณ สอง ขีดนั่นเองนะครับ แบตเตอรี่ภายในเป็นแบบลิเธียมโพลิเมอร์นะ ความจุ หมื่น มิลลิแอมป์นะครับ สามสิบเจ็ด วัตต์อาวนะฮะ แล้วก็รองรับการจ่ายไฟดังนี้นะครับ ชาร์จด้วย ชาร์จด้วยสาย Type C นะครับ ชาร์จตัวมันนะ หมายถึงชาร์จตัวมันนะ เร็วที่สุดได้ที่ ห้า โวลต์ สอง แอมป์นะครับ ก็คือประมาณ สิบ วัตต์นะฮะ ไมโคร ยู เอส บี นะครับ ก็ ห้า โวลต์ สอง แอมป์หรือ สิบ วัตต์เหมือนกันนะครับ ทีนี้จ่ายไฟออกนะครับ ต่อช่องนะ ก็จ่ายได้ ห้า โวลต์ สองจุดสี่ แอมป์นะครับ แต่ว่าถ้าเราจ่ายพร้อมกัน สอง ช่องก็เป็น ห้า โวลต์ สองจุดสี่ แอมป์เหมือนกัน แต่ว่ามันก็จะแบ่งกันไประหว่าง สอง ช่องเท่ากับตัวนี้ก็ rate การจ่ายไฟสูงที่สุดก็คือ ห้า โวลต์ สองจุดสี่ แอมป์นะครับ ไม่มีระบบ พี ดี หรืออะไรแต่อย่างใด ไม่มี Quick Charge ไม่มีอะไรเลยนะครับ เป็น power bank แบบ ง่ายๆเลยนะครับ เหมือน power bank รุ่นสมัยแบบยุคที่แล้วนะครับ เพื่อทำให้ราคามันประหยัดนะ ก็ไม่มีชิปเซ็ตมา ใช้คู่กับพวกโปรโตคอลต่างๆ อย่าง Qualcomm Quick Charge หรือว่า พี ดี Charge หรือว่า VOOC Charge อะไรเงี้ยไม่มีนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นแค่ ห้าโวลต์ สองจุดสี่ มาตรฐานเลยนะครับ เป็น Fast Charge ทั่วๆไปก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในกล่องกัน แกะออกมานะครับ จะมีคู่มือ หนึ่ง อัน แบตเตอรี่ หนึ่ง ชิ้น แล้วก็สายชาร์จตามสีเครื่อง หนึ่ง อันมันจะมาแบบนี้นะฮะ เป็นเซตของมันนะ สายชาร์จก็เป็นสาย Type C สั้นๆนะ ประมาณ สามสิบ เซนนะ ยี่สิบ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนนะครับ สั้นๆ แค่นี้เลย นะฮะ โอเคมาดูที่ตัวแบตเตอรี่กันก่อน ตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็มีขนาด ไซส์เท่ามือถือเครื่องหนึ่งแหละ เป็นไซส์แบต หมื่น มิลลิแอมมาตรฐานนะครับ ก็ ด้านหน้าเขาทำมาเป็นผิวเหมือนแบบเป็นสากๆหน่อยนึงนะครับ แต่เป็นเนื้อพลาสติกนะครับ ให้มันไม่สะท้อนแสงมาก มีความหยาบประมาณหนึ่ง มีพิมพ์แบรนด์เขาอยู่ตรงนี้นะครับ eloop แล้วก็ ด้านบนจะมีไฟสีแสดงสถานะแบตเตอรี่นะครับ ก็มีอยู่ สี่ จุดนะครับ ก็ สี่ จุดก็เต็มแล้วก็ลดลงมาเรื่อยๆนะครับ ด้านข้างนะ ก็ตรงนี้เป็นช่อง micro ยู เอส บี นะครับ เอาไว้ชาร์จตัวมันนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นปุ่ม power นะครับสำหรับกดเพื่อเช็คปริมาณแบตเตอรี่ มันก็จะมีไฟติดขึ้นมา ก็ใช้งานง่ายๆทั่วๆไปนะครับ แล้วก็ ด้านบนนะฮะ ก็จะเป็นช่อง ยู เอส บี เอ สอง ช่อง สอง ช่องนี้ไว้จ่ายไฟออกนะครับ เวลาเราจะชาร์จก็คือเอาสายมาเสียบที่ช่องใดช่องหนึ่งตรงนี้ หรือว่าเสียบพร้อมกัน สอง ช่องก็ได้ แต่ว่าจ่ายไฟรวมได้ สองจุดสี่ แอมป์นะครับ แล้วก็ช่อง Type C ตรงกลางนี่ไว้ชาร์จตัวแบตเตอรี่อย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถจ่ายไฟขาออกได้นะ มี สอง ช่องตามนี้นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะทำเป็นผิวคนละลายกับด้านหน้า จะเห็นว่าด้านหน้ามันสากกว่านะฮะ ด้านหลังก็จะดูมีความมันๆกว่านะครับ แต่เป็นเนื้อพลาสติกเหมือนกัน มีรายละเอียดต่างๆ ที่เมื่อกี้ผมอ่านให้ฟังนี้รวมถึงมีมอกแล้วตัวนี้ นะครับสองสี เป็นวัสดุแบบเดียวกันแหละนะฮะ แต่ว่าก็เป็นสีขาวกับสีดำนะง่ายๆเลย นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองมาเสียบชาร์จให้ดู แต่ว่า อ่าพอดีผมไม่มีสาย ยู เอส บี A to Lightning แล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาสาย ยู เอส บี C ไปเสียบชาร์จ อย่างอื่นให้ดูแล้วกันว่าเวลาชาร์จก็เป็น auto charge นะครับ เวลาเราเสียบสายก็ไม่ต้องไปกดเปิดอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบ ตลับนี้ชาร์จให้ดูนะ มันก็จะทำการชาร์จแบบนี้นะครับ อย่างนี้นะ ก็คือเราไม่ต้องเอาสายมาแบบมากดเปิดมาอะไรนะครับ มันเป็นระบบ auto detect นะครับ เราเสียบสายเข้าไปเนี่ย ตัวไฟตรงนี้นะครับ ขณะที่มันทำการชาร์จ มันก็จะแจ้งสถานะแบตแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้มันก็ยังคงชาร์จอยู่นะครับ ตรงนี้ก็คงไม่มีอะไรนะ ระบบชาร์จพื้นฐานนะครับ ก็เสียบสายด้วย ยู เอส บี A ยู เอส บี C เนี่ยเอามาเสียบเข้าไปชาร์จตัวมันได้แต่ชาร์จออกไม่ได้นะครับ อย่าลืมนะ ตัวนี้เป็นอุ้ย เป็น power bank ราคาประหยัดเลย นะครับสำหรับรุ่น อี สามสิบสาม ก็คลิปก็สั้นๆประมาณนี้นะครับ เป็น power bank รุ่นประหยัดนะก็ อ่าคือตลาดนี้นะครับ ตลาด power bank ราคาประมาณ สามร้อย กว่าบาทเนี่ยนะครับ มันเป็นตลาดที่ค่อนข้างใหญ่ ผมมองว่านะ คือ eloop เนี่ยก็ ที่สุดแล้วก็ต้องตัดสินใจนะครับ ที่จะลงมาทำตลาดนี้นะครับ อาศัยชื่อเสียงของแบรนด์เขานะครับ ความมีมาตรฐานของแบรนด์นะ แล้วก็ ก่อนหน้านี้ก็จะทำแต่ power bank ราคาแพงๆนะครับ แบบมี MagSafe มีนู่นมีนี่มีนั่นนะฮะ ในที่สุดแล้วหลายๆท่านก็อาจจะอยากได้แบบแบรนด์ eloop แต่ราคาประหยัดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ตอนนี้มีรุ่น อี สามสิบสาม เนี่ยออกมาให้เลือกซื้อกันแล้วนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ติดต่อทางร้านได้เลยนะครับ power bank หมื่นแอมป์เนี่ยผมบอกเลยว่ามีเกือบทุกยี่ห้อนะครับ ราคาใกล้ๆกันแล้วก็ สเปคเหมือนกันหมดนะครับ ใช้งานได้เหมือนกันขนาดก็เท่าๆนี้แล้วก็มีอยู่ สอง สีแบบนี้นะครับทำทั้งโคโครีแม็กซ์อะไรมีหมดเลยนะครับ ก็หน้าตาเหมือนกันเลย นะครับ ก็ชอบยี่ห้อไหนก็ซื้อยี่ห้อนั้นนะครับ พวกพี่ๆ Messenger เนี่ยเห็นชอบมาซื้อไปใช้นะเขา เสียบให้มันแบบมีไฟเลี้ยงมือถือไว้เฉยๆอะไรประมาณนี้นะครับ งบประมาณจำกัดแล้วก็ราคาค่อนข้างประหยัดนะครับ ก็ eloop อี สามสิบสาม ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับท่านใดที่สนใจติดต่อที่ร้านได้เลยรวมถึงตัวแทนจำหน่ายต่างๆของเรานะ แล้วก็ ช่องทางออนไลน์เรามี Shopee นะครับ ซึ่งเดี๋ยวก็จะมีอัปเดตสินค้าเรื่อยๆนะครับ มีทีมคอยอัปเดตสินค้าเรื่อยๆ ก็ ลองแวะเข้าไปดูกันได้ ผมทิ้งลิงก์ทุกอย่างไว้ใน description แล้วนะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงถ้า ผิดพลาดอะไรตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ เช่นเคยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ